ครับผมสวัสดีครับย่างกระดูกงัวน้อยพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มสามรสย่างหนวดปลาหมึกใหญ่ครับผม ทิศาเฮาอยู่พุ่นกะสิมีเมนูมาม่าเผ็ดครับมื้อนี้ จักหน่อยนะครับใส่พริกเลย
บางครั้งมันไม่เคยกัดเด้
มาม่าเผ็ดห่อดำครับผม
น้ำมาว่าสิอันนี้แกงอันนี้ บ่แกงกับ
แกงหยังป้า
พรุ่งนี้กินมาม่าก็แล้วดอก
เดี๋ยวป้าอันนี้ออกไปเฮ็ดป้าราดพริกเอง
ถ้าวันเสาร์มันไม่ได้โอ้ยเห็นบ่บาดบอกแห้งหนึ่ง
ตรงไหนนี่เหรอ
เฮ็ดจั่งใดให้หมากระโดดเดี๋ยวนี้โอ้บ่รู้เรื่องเลยจิโน่นี่
เป็นกระโดด แทนที่สิลบมัน
ตีนถีบมันออกเป็นหยังมา
ใหญ่กว่าแต่คองเนี่ยนะ
ใหญ่ตามันติ จากนี้ขูดหนาแล้วตาเก็บบอด
เดี๋ยวกระถือตาแตก เราต้องหลบหน้าไว้แล้วจี้เนาะ
ไปเบิ่งปลาหมึกนะเบิ่งย่างนะ
จี้ยังไม่เห็นกระโดดใส่เลย
หลังเลิกงานอีกคือเก่าครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเท่าใด
รอแป๊บเดียว ต้องมาล้าง ไม่เอาติด
พาเจ้านายไปเตะบอลก็เลยซื้อพิซ้ซ่ามา
โอ กุชชี่คือเด็กกระดูกใหญ่แท้ ของกุชชี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเว้ย
ของโกซี่ก็ย่างให้ไว้เรียบร้อยครับผมใน ครับย่างบ่ได้ย่างสุกแห้งครับเพราะว่าหมาพวกนี้กินดิบ
สุกแล้วบ่เอ้ย
บ่
เย็นแล้วบ่
เรียบร้อยครับนี่ครับผมหนวดใหญ่ๆครับผม ย่างสองอันนี้ก็พอครับ บ่ได้แกะตัวนี้ออกบ่เป็นหยังครับ นำมาซอยเลย
ในวันอาทิตย์
นะครับโอ้ย เอามาเผ็ดไข่ต้มครับผม
จานเท่าไหร่ บ่ายโมงเซอร์ฟอร์ด
นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดพิซซ่าครับ นะครับโอ้หน้าตา พิซซ่าเฮาหน้าตัวนี้หน้าสวับปีแล้วก็ อนานัสครับเบิ่งผลตาเบิ่งข้างตาเกียบบอดเฮ้ย ใหญ่จนพอแห้งตีนถีบมันออกมาเทียลังนะครับแซ่บๆนี่กัน
ถูกลูกเปอร์เซ็นต์
นี่
ถูกอันนี้
นะครับผมแซ่บๆเอาจีโน่ไม่เอา
มีคนซับ
โทมัสซอสซ่ามา
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
อันนี้มีคน subscribe ป๊อปปี้เท่าไหร่
มินเสิร์ฟ
ไม่รู้ ครับแซ่บๆครับ
ได้อันนี้ YouTube
ไม่รู้
บ้านหมกขาผัก
นะครับ
ก็คือตำแจ่วไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
ปลาหมึก
เผ็ดมากเลย
ใส่ เอารสจัดๆเนาะ
น้ำมันหอม
คุณของเจ้าของเหรอเอาหามาทุกคน
เย็นหรอปะ
เย็นเหรอ
อันใหญ่เลยลูก อันใหญ่เลยเนาะ น่าจะเอาอันดิบไปมันอันหนึ่ง ดิบๆ บ่ได้กินดิบหลายมื้อ
ห้ามกระดิบมันบ่ได้สุกเลย
มาม่าเจ้าบอกว่าจะมาให้กุชชี่กินอาหารคนแล้ว
ไม่ใช่คน อันนี้ป้าปีไม่ได้ปรุงแหม
มาครับ โอ้ๆ
ป้าปีย่างเฉย
จนสิเย็นแล้วพี่น้อง พี่น้องครับผม
โอ๊ย ออกข้าง โอ๊ย พรุ่งนี้ก็แดดอีก พี่โน้ตเลิกเรียนมา พี่โน้ตก็พากุชชี่เดินนะ
มาพี่น้องก็แซ่บๆ เนี่ยครับ ผู้ละแผ่นผู้ละอันปะ
ระวังหมาใหญ่
มาม่าเผ็ด
แป้งมันคนละอย่างก็อยู่นี่เนาะ ร้านอยู่เนี่ยหันก็อยู่นี่ไหม
มันจะแซ่บพร้อมบ่ เอาใส่พิซซ่าเลยบ่ นี่เจโน่ ใส่แบบนี้เลยบ่
โน่ว่าแป้งอันไหนอร่อยกว่ากัน โน่ว่าร้านนี้
เหมือนกัน
ตอนนั้นที่โน่ซื้อมามันแข็ง อันนี้มันนุ่ม
อะไรอ่ะ
ไข่กำลังพอดีอะครับ
อันมันเด้
เพราะว่าเด็กกระดูกไปละ
โอ้ ทั้งมาม่าเผ็ด ทั้งแจ่วเผ็ดนะ ลองเลย อร่อยเด้อ
รู้อยู่
ขนมที่โน่มาไม่ทันเสาร์อาทิตย์เลย เลยเข้าบ่ไปซ้อมบอล
เออ เข้าตัว
แม่นบ่แม่น
แต่หลังจากเข้า เขาแบบอะไรเนี่ย
เขาเศร้าโควิดเหรอบอก
เดี๋ยว เอาแบบครับ มือโก เอาแบบกาก เอาแบบเป็นมือโกกากมาก
อ๋อ
No, no,
อร่อยเนาะ
ไม่หมดก็ห่อไปโรงเรียน
ไหนแฮมเบอร์เกอร์
อืมเฮ้ยเอาไปเรื่องเท่าไหร่
ไหน
แล้ววันนี้ก็เอาไป
สองอันไปค้อนกินอันหนึ่งกับห่อไปอันหนึ่ง
มันกิน
มันบูดหรอปะ
บอก
คือมาใส่ตู้เย็นไว้
ไอ้ตรงโน้
อืม เฮ็ดครับแซ่บหอม
เพื่อบอกกินเขาหันไปกินอาหารมาแบบ
อือฮึ
เดี๋ยวก็วันขนม ขนมอะไรก็บอลลูตาจิบอกเขาเรียกอะไรนะ
ทำไมเขาชอบกินตรงนี้ คนธรรมดาชอบกินตรงนี้
มันอร่อย
แล้วก็คนแปลกหน้าชอบกินทางนี้
ไม่รู้ไม่เคยกินทางนั้น
ตรงนี้อร่อย มันจะกรอบ
ไม่เคยกินข้างบนลงมาข้างล่างมีแต่กินข้างล่างขึ้นไปข้างบน
น้ำพริกจ้าจานเนาะ
เผ็ดค่ะ
ไปหาผักซีน้ำ
เอ้ยเผ็ดอีหยังเผ็ดมาม่า
ไปซื้อซอสมาไว้
ก็ไปลองซื้อซอสมา
ถ้าซอสที่ใส่แฮมเบอร์เกอร์ไงมันก็กินได้ซอสเดียวกัน
ทำไมไม่กินตรงกรอบมัน
กินก็จะกินหรอก
อืม
ถ้าไปกินสลับขาอยู่ สลับขาหลอกเหมือนบอลเนี่ย
สเรจตายเองมันยังเหมือนกันเลย
มันซอสอันเดียวกัน
เออเอาใส่นี่
มากินสีเหลืองดีกว่า
จ้าจานพี่น้องเลยทั้งไอ้นี่มาหมาทั้งไงเดี๋ยว
พี่ไม่สนใจเลยบาทเนี่ย
อืมไม่เหมือนกัน
เนาะ
ต้องใช้เป๊ปซี่อันนี้เขาจะเหมือน
อืม
ครูไม่ถามบอกว่าตาไปโดนอะไร
ถ้าอยู่ในฝาก็
อะไรเนาะ
ฮะ
ครูเขาไม่ถามหรอกว่าตาไปโดนอะไร
บ่
แสดงว่าครูไม่สนใจเด็กน้อย
เขาถามผม
ไม่ใช่คุณครูอาเล็กซานดรา ไม่ใช่คุณครูแท้ คุณครู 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 มันมีคุณครูคนหนึ่งกวนตีนมาก
เองเหรอ แต่ให้โรงเรียน
นึกว่าไม่กวนตีนเขาบ่
มัน
ทุกคนกวนตีนเขา
อืม
ไปโรงเรียนให้ไปเรียนไม่ได้ให้ไปเป็นนักเลง
ไม่ได้เป็นนักเลงเขาชอบอันนี้เริ่มก่อน
ก็ใส่คืนเลยเหรอ
อันเนี้ย
เราไม่ได้ที่หนากับจะประชุมอีกบอกให้ป้าเปลี่ยนไปแล้ว
ไง
สอบแล้วเขากับประชุม
อันเนี้ย
บอกเกรดหมดเหรอ
อันเนี้ยอันนี้มามา
วันอาทิตย์นี้จิโน่สอบ
คุณครูของน้องที่กวนตีนมัน เขาเดินมากับอันนี้คุณครูที่ คุณครู อีกคนหนึ่งเขาก็ไม่กล้าด่าแต่ถ้าเขามาคนเดียวเขาก็จะด่า
เขาไม่ด่าเด็กน้อยหรอก
คนไหน
ไม่รู้จักอัลวาหรอ แม่ฉันเลย
น่าเพื่อนป้าปิดปะ
อืม
เขาด่าเป็นอยู่ปะ
ยาว
เนาะ
ที่หนอมึนบ่
เลย
มันหมักเป็นคู่มันหมักกับด่าคือกันเด้ค่ะจิโน่มึนมาก
ป้าปิดไม่เคยเห็นเขาด่าลูกเขา
No. เอ๊ะ
เขาปิดไปเล่นบ้านเขาไปบ้านเขาก็ไม่มีใครด่า
ทำไมเขาไม่ไปเตะบอลวันเสาร์
เชื่ออะไร
เวลา
ไม่รู้
เขาไม่ไปวันเสาร์ทั้งอาทิตย์เลย จิโน่มาหมักก็ให้ไปแค่วันเสาร์ วันอาทิตย์ไม่ต้องไป
ทำไม
มันเตะข้างนอกนะ
พักผ่อน
อืม
ไปข้างนอกไม่ไปเลย
เตะข้างนอกเซลฟอร์ดที่เดิม วันเสาร์มันเตะอยู่ในโดมสีขาว
อืม จ้าจ้า
ยอมข้าวนักสาม อมติกรอจ้ะ
ขีบบ่ได้หรอบ้างก็สอนแม่นะจิโน่ ฮะ
ชี้ ไม่สนใจหมูเลย ในกระดูกไง
จะซ่อมให้หน่อยเหรอ
ดี เมื่อเปิดหน้าต่างไว้
เดี๋ยวสอบนี่ฮะแล้วมา
เมื่อมันก็ถอยรถออกไปก็มองดู เขาส่องหน้าต่าง เหนียวค่ะนอกก็เหมือนโอ้
มันสองแล้วมันออก
เขาถือมาเห็นที่อย่าง
น้ำมัน ก็หนึ่ง
น้ำก็เปิดได้ เดือดอ่ะ
เอาเอี่ยมมาบอกเลย เสิร์ฟเป๊ปซี่หน่อย
ส่วนในกินทาง
ฮะ
เสิร์ฟเป๊ปซี่หน่อย
เท กุชชี่
แก้วป้าปีอยู่นี่ไหม
ไหน ยังกินไม่หมดเลย
เก็บแก้วกระถ้วยในห้องกินออกมาด้วย
อีกแค่แผ่นพี่น้อง ดึงเช็ดชู่ให้หน่อย ไปเก็บของออกมา
หลากหลายค่ะ
เอาครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันครับแซ่บๆนี่กันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เออพี่น้องเอ้ย เหลือ2แผ่นครับ มันเดี๋ยวอะไร ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไว้ซ้ำครับผม